อันนี้ว่าอันนี้ฟอร์ซ่า
そうですね。
อ่า
อันนี้ใช้มือ
伝統です。
พีฮอนด้าครับ ท่านที่สองนะครับมิสเตอร์บริษัท AP Honda ครับ การบริหารบริษัท AP Honda จำกัดครับ บนเวทีด้วยครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ
Has been redeveloped again to a whole new level with extreme performance. And we are proudly present all new Forza 350, the new model that could reshape big scooter segment to the new era. All new Forza 350 is equipped with new engine we called ESP Plus, the latest technology from Honda. And this engine is designed to generate higher power, and it comes with four valves with better flow, the low friction, providing more power and constant torque.
ท่านสื่อมวลชน นะครับอย่างเรื่องสมรรถนะนะครับเรา มาด้วยขุมพลังใหม่นะครับเครื่องยนต์ ESP Plus นะครับ ซึ่งเป็น เอกสิทธิ์เฉพาะของ Honda นะครับโดดเด่นด้วยเรื่องแรกคือเรื่องของ โฟวาล์วนะครับที่มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับนอกจากนั้นจะเป็นเรื่องของ power up นะครับเรามีการเพิ่มปริมาตรกระบอกสูบขึ้น 50 cc ด้วยกันนะครับเพื่อให้มีสามารถสูบสูบภายในคาร์นะครับนอกนั้นยังมีจุดเด่นอีกอันนึงก็คือ low friction นะครับเทคโนโลยีลดแรงเสียดทานนะครับไม่ว่าจะเป็นยกตัวอย่างมีเยอะมากนะครับอย่างเช่นตัว Double Power Pump นะครับตัว ดันโซ่นะครับ timing แบบไฮดรอลิกต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้มีหมดมากนะครับวันนี้เวลานิดเดียวผมคงจะอธิบายได้ไม่หมดนะครับแต่นี่เป็นตัวอย่างที่เราบอกว่าเรายกระดับนะครับเครื่องยนต์ให้มีความสามารถสูงสุดนะครับต้องใช้น้ำมันเกรดพรีเมียมเช่นกันนะครับเป็นครั้งแรกนะครับของ Honda นะครับที่เราออกน้ำมันเกรดพรีเมียมนะครับ AT นะครับก็ ไม่สามารถใช้ได้ในรุ่นของไม่ว่าจะเป็น Forza PCX ADV ต่างๆนะครับ จะมีประสิทธิภาพที่เหมาะกับเครื่องยนต์ที่ถือว่าเกรดพรีเมียมเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวก่อนจะจากไป
ครับสวัสดีครับทุกท่านครับ ก็ตามคอนเซ็ปต์เลยนะครับ CT อย่างนั้น รถรุ่นนี้นะครับ เปิดตัวเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา เรามีรุ่น standard นะครับ มีตัว City Trail นะครับ แล้วก็ Country Trekking มี 2 ตัว ตัวนี้ครับ เปิดตัวเมื่อวันที่ 2 มิถุนายน 3 วันขายเกลี้ยงเลยหมดเลยนะครับ ก็มีเสียงเรียกร้องมาค่อนข้างเยอะๆนะครับ ว่าอยากจะให้เราทำรถหลาย ๆ สไตล์ออกมาให้ เราก็มีการเตรียมพร้อมไว้อยู่แล้วนะครับนิยมมาก แล้วก็บวกกับความต้องการที่ลูกค้าเรียกร้องมา เราก็เลยคิดนะครับ ร่วมกับดีไซน์กับนักแต่งจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ออกมาเป็นรุ่น Campster นะครับ เราจะมี Military Campster นะครับ แล้วก็ตัว Farm Campster มันเป็นยังไงนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ 2 ตัวนี้รุ่นหนึ่งเราจะมีแค่ 125 คัน และมีเฉพาะที่เมืองไทยเท่านั้นนะครับ 2 ตัวรวมกันคือ 250 คัน 2 รุ่นนี้ แล้วเรายังมีอะไรให้ลูกค้าได้สนุกก็คือเราก็ได้ร่วมกับทาง G ครับที่ประกบนะครับ Biker แล้วก็ H2C4 ครับเฮาเราจะมีของแต่งสำหรับรุ่นนี้นะครับ เยอะแยะเลยนะครับที่ขับเฮาไปเลือกซื้อหาได้ สำหรับรถรุ่นนี้นะครับ มีคำถามเหมือนกัน เอ๊ะตกลงราคาเป็นเท่าไหร่ ตัวฟาร์มนะครับ 105,900 บาท ถ้าไปแต่งเองแพงกว่านี้แน่นอนนะครับ ตัวฟาร์มนะครับ 105,900 บาท ถ้าไปแต่งเองแพงกว่านี้แน่นอนนะครับ Military นั่นก็คือ 104,900 บาท อย่าลืมนะครับ อันนี้รับจองในงานนี้ แล้วก็ในร้านคลับเฮาส์ทั่วประเทศเท่านั้น เป็น Exclusive เท่านั้น มีร้อยอย่างละ 125 คันนะครับ ขอบคุณนะครับ แล้วรุ่นนี้นะครับ ผมคิดว่าเป็นรถที่ high performance เป็น big scooter ตัวใหม่ เปิดตัวครั้งแรกในโลกในเมืองไทย เพราะนั้นลูกค้าคนไทยนะครับ จะได้จับจองเป็นเจ้าของก่อน นะครับ ก็และยังมีตัวหนึ่งนะครับ ก็อยากจะฝากไว้ก็คือตัวที่เป็นตัว Special Type ที่เมื่อสักครู่ที่คุณอัครเดชได้แนะนำไปแล้วนะครับสำหรับตัว Special Type นี้จะมี top box ข้างหลังนะครับ แล้วก็มีการอุปกรณ์การแต่งสำหรับราคานะครับ 182,900 บาทครับ ก็ยังไงฝากท่านพี่ๆสื่อมวลชนนะครับ ช่วยประชาสัมพันธ์แล้วก็ท่านพันธมิตรไฟแนนซ์นะครับ ขอความกรุณาด้วยนะครับ
ถ้าพร้อมแล้ว five, four, three, two, one.
ข้างหลังนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับ
Three, two, one. ดอกเบี้ยเพียงแค่ 0.9% ต่อเดือนเท่านั้นนะครับ แล้วก็ยังมีเสื้อให้เป็นเฉพาะเท่านั้นนะครับ